เริ่มขึงตาข่ายด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็ ไปซื้อตาข่ายเพิ่มนะครับเป็นสีเขียวอะมาใส่ แล้วก็ใช้แผ่นสแตนเลสนะครับ ที่เหลือจาก แผ่นป้ายโฆษณานะครับมาประกบ นะครับแล้วก็ยิงน็อตนะครับ ไม่ได้ใช้ cable tie นะ แล้วก็ตรงนี้เป็น ประตูนะครับ ใช้ลูกกลอนนะครับลูกกลอนแบบนี้ ในการ เอาไว้ปิดนะฮะ แต่ก็ไม่มีที่ล็อกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ซื้อมา สิบบาทนะครับตัวนี้สิบบาท ตัวนี้ห้าบาทตัวนี้สิบห้าบาทนะครับ ก็ไม่ได้แพงนะก็เลยซื้อมาใส่ตอนแรกก็ว่าจะแปลงเองนะ นะ ประตูก็เสร็จเรียบร้อยครับตรงนี้ประตูนะ ก็ใช้งานได้ครับ ก็ต่อไปก็เหลือขึงตะข่ายด้านหน้านะนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ กั้นด้านข้างนะครับตะข่ายด้านข้างเหลืออยู่นิดนึงนะครับก็ ใกล้จะ สมบูรณ์แบบแล้วครับอีกนิดนึงครับ ฝากติดตามเช่นเคยครับผม ล็อกผสมไก่ นะครับ